อ่าหวัดดีนะครับ วันนี้เราก็มามีโอกาสมาแนะนำนะครับ ก็คือ
ย้อนนะตามย้อนนะ
อ่าแท็กซี่ชนกับตะคัดคอปันนี้นะครับกาส่วนของพี่สุธานะครับ เป็นสวนปาล์มอยู่ที่อำเภอมะนังนะครับ
ติดใบพี่ดิ
วันนี้ อ่า
มันกลางง่ายดิ
เออเดินเยียบไปกินนะครับ ก็คือปาล์มนะครับ ไม่มีไม่ไม่มีไม่มีทลายเลยนะครับ ออกดอกถึงกะ
อะไรเลย
กะแห้งไปหมดเลยนะครับ เนี้ยเนี่ยสภาพ วันนี้เพิ่งมาใช้เป็นเป็นครั้งแรกนะครับ ก็คือวันแรกวันนี้วันที่หก
จะลอง
เดือนกันยานะครับได้ทดลองก่อน อ่านะครับลองเล่ นะครับ เพราะว่า
ทีนึง
นะครับอ่าตอนที่สองนี่ตอนที่สองนะครับที่มีปัญหาปันนี้ก็คือ
เหมือนกัน
เนี่ยเหมือนกันครับก็คือดอกออกมาก็คือแห้งหมดนะครับ เราใช้ตอนหนึ่งซี่ช้อนซี่ช้อนกินข้าวนะครับก็เรียกซี่ช้อนโต๊ะนะครับ คือแห้งหมดเลย ดอกนะครับ ไม่มีดอกดีเลยนะครับ อ่านะครับ ออกลูกมากอะมันหนาวนะครับ ไม่มีเลย ไม่มีแต่ไล่แม้แต่ทลายเดียว นะครับ เนี่ยวันนี้เป็นสภาพวันนี้เรากะเป็นวันเล็กนะครับ อ่า